สวัสดีครับ วันนี้หาแนวไหม ดำกับบ่ได้ละหน้ามันแดง ตอดแหดีกว่า พร้อมแล้วครับจะออกเดินทางแล้วครับ เตรียมพร้อมจะเดินทางแล้วนะครับ เจ้าทินนะครับมากับเจ้าทิน ตั้งหลังแต่อันนั้นกู้ภัยน่านอบจน่านนะครับ วันนี้อยู่ลาวันนี่ว่าไปดำป่า วิ่งเรือขึ้นไป ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ถึงแล้วครับ หาแนวจอด เอาละครับถึงแคมจอด เข้ามาแล้วครับทีมนายเมีย ทีมนายเมียนะครับทีมนี้ เพื่อพอไผ่จะได้ เอาเลย หนึ่งสอง สามกับลุมโคเอออีกอะ แน่นอนครับแน่นอน ใจวิธีใหม่ครับเมื่อเมื่อหานักน้องมันได้ก็เลยเอา อ๋อละตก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 ละ โอ้ผมมีฝีมือว่าแล้วตกแล้ว ตกแล้วครับ ไปแล้วครับ พนักงานอไอ้ กู้ภัยหนึ่ง <laughs> อบจนั่นตกเงี้ย <laughs> เอาละครับกันนี่นายช่าง นายช่างนะครับ นายช่างจะเอาต่อครับช่างอาร์ตนะครับช่างอาร์ต เอาละครับเอาละเต็มเต็ม เออเครื่องบินคืนแล้วได้กินข้าวแล้วนี่พักกินข้าวสู่พักกินข้าว รอบนี้ได้มา สองตัว สองตัวนะครับ ตึงขาบเข้าเลยเครื่องบินเครื่องบินไปแล้วกินข้าวพอดีแล้วนี่นะ ไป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  ปอละปอละปอก่อนปอก่อนต้องห้องแล้วนะ เอาเอาเอาจับปลาใส่ละ โอเคเดี๋ยวเผาปลาดีกว่า ไปไปไปขึ้นเรือขึ้นเรือ เก็บเลยเก็บเลย ทีมงานหลังวาก
นำเสนอ
ตัวเดียวครับ
กับข้าวมาตอน
ตัวเดียวตัวเดียว กำลังดังไฟอยู่ สนุกสนานครับ แต่บ่ได้ป่านี่ตัวยังไงครับตัวนี้ อันนี้อันนี้ป่ายังก็ ป่า
ที่สิบห้าเซนครับ
ป่า ป่าค้าง <laughs> ป่ากดหลวง
ปรากฏว่า
ปลาว่าปลาดุกก็ว่า
โอ้ยหอดดังไฟอีฮอกอะจอมลีลาฮะนี่เนี่ย มาหอดอันเป่าหอยแต่ปัดปัดปัดใส่โอ้โห
ไปนี่มันได้หาเสียบนี่นะ
ป่าเถอะเอาละครับ เอาละครับโอ้โหครับ อ่าสุดยอด ไม่เสียบป่า มีบ้านบ้านแต่นี่ <laughs> โซ่สกับเนี่ย อ่าอย่างเน็ต ปิ้งป่าตัวหนึ่ง <laughs>
มักไง
ปลาตัวกิโลพอมือพอมือพอมืออ้ามือเต็มหมด
ปลาตัวโลเลยนะ
ปลาตัวโลปิ้งกันจะนี่นะครับ
นอนดังไฟประเทศ
เออ มันเผา
เก็ตเหรอ เก็ตไปเหรอ
ปาดโอ้ ทีมหลังวะ ปีนมาปีนมาปีนมา ปีนมา พอไปได้เข้าไปได้ปีนไปได้เข้าใกล้ไปได้ เขาเขาเป็นตากล้องเนี่ยปีนได้ นั่น ขาดไหม น้ำไปก็เอาให้กดๆ เผานะครับทีมงานป่าเผา เข้าใกล้เห็นหน่อยน้ำซุกนั้นได้กิน มาล่ามาล่าป่าเผา
โป๊ะเนี่ยครับ
อ๋อไข่หอบ เข้ามาจิ กำเหีย
เอาเลยครับเอาเลยครับ มาละเด้อมาละเด้อป่าเผาสุกแล้ว เหมาะขนาดนัก
นออ้อมมา ครับ บอก ก็ล้นครับ
อันนั้นป่านิโก้ครับสมมตินะ
พี่อ่ะ
ทั้งเทแต่แขวนหน่อย เอ๊แต่แม่ป่าพี่อะไรพูดในป่านิโก้
เอาละมัน ปักไข่ปักมัน
มาเนอมาเนอมาเนอป่าเผา ป่าเผาเล่าเทียนเพียนซี่ มีเห็นแล้ว
ตื่นเอาทีละ บุ๊บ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 
เอาแล้วเอาแล้ว
อุ้มปากขึ้นอุ้มปากขึ้น
ล้นแล้วเฮ้ย
พูดถึงหาว่าแล้วนะแต่บริวารสักน้อยเนาะ
เออ
ปืดตั้งลุ่มฮะลุ่มอย่างที่ซ้ายกับหม้อกันนั่นป้อ <laughs>
มามา
กินข้าวครับกินข้าวครับได้เวลาแล้วครับ
โดนทีมงานหลังวัก
ไอ้หลังว่าปลาเอามาเฉียดเนี่ยอ่าได้
ก่อนย่างพอ
เหมือนนี่แล้วบ่ได้เนี่ยคลิปนะ
จากนี่หันจังครับ
น่า น่าจะได้มันสักตัวมั้งก็ โอเคครับ เอาเข็มรอบนะครับเข็มเข็มงุมหนึ่งละงุม งุมไข่นะครับยังม้วนนะครับ อ๋อ อ๋อถ้าพูดกับห้องเฮ้กับห้องห้องไปถ่ายรูปนะครับได้แล้วครับตะโกกตัวหนึ่ง ฝีมือของ อ่า อันนี้นะครับลีนะครับอบตหนึ่ง หรืออบจเดี๋ยวอบตเนาะ ปลาซิกเห็นตัวแล้วครับ ปลาซิกหรือว่าปลากระซุบ ผมนี่ได้เยอะเลยนะครับผมนี่โอ้ยังมันเข้าไปดูใกล้ดูใกล้ๆนะ ไปใกล้นะโชว์โชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์กันโชว์กันโอ้นานได้เนาะป่าเนาะ เร็วกัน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  แบตก็จะหมดขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ ป่าอย่างนี้ป่าอย่างนี้ โอ้ป่าซีหันแล้วหันแล้ว โอ้เห็นตัวละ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  เห็นตัวละป่าอย่างนี้ป่าอย่างนี้ ดูใกล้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  ปลาปีก หนึ่งก่อนนะปลาปีกไม่นะครับปลาปีกแดง หรือภาษากลางเรียกว่าปลาตะเพียนนะครับ ปลาตัวนี้ กินบ่ล้ำ โอ้ต้องเฮกับห้องต้องเฮกับห้อง เฮกับห้อง บึ้งกับห้องคุณบึ้งกับห้องเฮมาไซโบบตันเนี่ย ปลา จะเอาเสียงออกแล้วครับแต่ว่ามันลืมเปิดครับพอดีว่ากล้องมันไม่ได้ตั้งเวลา ตั้งเวลาตั้งเดือนตั้งปีหัวเต็มเนี่ย กล้องไม่ได้ตั้งเวลาไว้นะครับกล้องไม่ได้ใจเหมือน พอเปิดระบบโอ้หมอ บอกหูเรื่องเลยนะครับเสียงมันไม่ได้ เอาละ อาจโชว์ว่าบอกว่าป่าเพียป่าเพีย ป่าเพียนะครับป่าเพีย เพียแต่กอ ดูหน่อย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 ยกขึ้นมาเอ๊ะ ป่าปีกเหมือนเดิมนะครับ ป่าปีกครับหนุ่มธกสครับ เจ้าหน้าที่ธกส แดนนะครับ โชว์มาแล้วป่าปีก หนึ่งตัว มาต้องให้กับห้องแฮมอห้องแฮมอห้องแฮมอต้องไหนก็ยังชุนละมุนครับยังม่วนเลยครับ อ๋อยังม่วน อ๋อต้องใส่ให้ เพื่อนเพื่อนลงมา เที่ยวสักครั้งสักเอียยังม่วนเลยนะครับโอ้ ดูด้วยตามบ่เต่าก็ลงมือทำนะครับสนุกสนานยังคือ ฟังในลู่ป่ากัน มาแล้วครับอาจกับหนุ่มอบจ โซป่าเพียครับป่าเพีย ตัวนี้ภาษากลางห้องว่าปากกา แต่ภาษาเหนือบ้านเฮานะครับห้องว่า ป่าเพียนะครับ ปลากาปลากา ปลาตัวนี้นะครับ เป็นปลา ที่อร่อยมากครับเนื้อดีเลย ทางเหนือชอบกินครับโลร้อยห้าสิบคนนะครับ ปกเสียแล้วครับปกเสีย ภาษาเมืองปกเสีย เอาเข้าใส่ในต้องแล้วเอาเสียหัดด้วย ช่างอาดนะครับ โชว์ฝีมือกันเอา ไอ้ต้องเพกับห้องมาฮะต้องหลังกับห้องละ ออกแล้วครับพอได้อยู่ครับพอได้อยู่ครับ หลุมนี่เยอะอยู่ โอเค เสร็จไปแล้วครับเสร็จไปหนึ่งตัวแล้วครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ หาเรื่อยๆครับ อ่าได้เวลา เก็บของแล้วครับกับ ย้ายหมายย้ายหมาย ย้ายหมายครับไปหาหมาย อ่า ช่างอาจเปิ่นบอกว่าไม่ไม่หมายหม้อนี่ไปกระลุมขอนนะครับ กระลุมขอนล่าป่าครั้งดูเขา ได้บ่ได้เดี๋ยวกับหูผลนะครับ วิ่งเรือไปอีกประมาณ อ่า หนึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมง วิ่งเรือไป ถึงหมายแล้วครับเริ่มเข้าหมายแล้วครับ เข้าหมายแล้วเข้าหมายแล้ว ช่างอาดหน้ามือใส่แล้วครับบอกว่าเบาๆหน่อยเบาๆหน่อย ปิดเครื่อง เตรียมลงแหแล้วครับ ลูกันดึงแล้วครับลูกันดึงแล้วครับลูกันดึงละ ได้แล้วนะได้แล้ว มือไปจับใส่หางมันนะตัวยังไงตัวตะขานี่วะ คืนมาแล้ว <laughs> เต่าขาละอ่อนเกิดไหม ปลากดขังนะครับ หนึ่งตัว กดขังของวันนี้นะครับได้แล้วครับได้แล้ว ตัวยังใหญ่เลยนี่นะ คนไหนรู้โชว์ก่อนนะแต่ยัง แทบไม่มีจะกิน โอเคขอกล้องห้อมนะครับขอกล้องห้อม กลัวบริไทยนาที ช่วงนี้มัน เผอิญว่ากล้องตัวนี้ปิดเสียงนะเว้ยนะครับเพราะว่ากล้องตัวเก่านี่มัน ตัวเก่าบ่ได้ปรับวันที่นะครับวันที่ขึ้น ขึ้นวันที่ห้า อ่าวัน วันที่ยี่สิบเดือนห้าสองพันยี่สิบเนาะปีแล้วแล้ว บ่ได้ปรับวันที่ก็เลยว่า มาปั่นเสียงคนเดียวนะครับภาค เสียงภาคสด เก็บแหแล้วครับเดี๋ยวกลับบ้าน เก็บแหลงไปอีกอ่า จะไปเอาอีกจุดหนึ่งนะครับ มาแล้วครับ หลุมนี่เป็นหลุมของ อาลีอบจนะครับ เปิ้นบอกว่าปลาตะโกกหรือว่าปลาจอก ภาษาเหนือเรียกว่าปลาจอกนะครับ เนี่ยโชว์แล้วครับโชว์แล้วครับลีอบจ กู้ภัยอบจนะครับ บอกว่าแน่นอนแน่นอน อันนี้นี่หนานใช้นะครับหนานใช้บอกก้าป่า บอกก้าป่ากาด เพื่อนบอกว่ามันบ่มีมีแต่ป่าปีกแต่โชว์ป่าปีกเลย อ่าครับเดี๋ยวนี้เก็บแหกันแล้วครับได้เดี๋ยวได้เวลาจะ กลับกันแล้ว เก็บแหเสร็จ เริ่มกลับบ้านแล้วนะครับรวบรวม เรียบร้อยได้ป่ามาพอสมควร จะสมควรแก่เวลาจะกลับบ้านแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวกลับบ้าน เอาละครับ กลับบ้านมาแล้ว ได้เห็นน้อยเดียวนะใครบอกใครโซ่นะตัวน้อย
มา
ปลาน้อยนะครับ ไม่อยากจะโซ่
คัดไส้
บ้านแล้วถึงบ้านแล้ว
กลับบ้าน
มาแล้วครับมาลากป่าแล้วครับมาลากป่าแล้ว โอ้ <laughs> ยกล้อ
หูบแหละหูบ
เดี๋ยวกัน ทีนี้ทำการขนปลานะครับ